บทที่ 3 คาอิน ลอริเฟอร์ ตอนที่ 1 ชายหนุ่มผมดำตาสีเขียว เดินผ่านห้องโถงของสถานที่ ซึ่งดูเหมือนโรงเรียน เขายืนสูง1เมตร65เซนติเมตร ถือว่าสูงมากสำหรับเด็กหนุ่มที่เพิ่งอายุ 14 ปี แม้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะไม่ได้หล่อเหลาเป็นพิเศษ แต่เขามีสีหน้าเคร่งขรึม และดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยแสงแห่งความมุ่งมั่น รวมกับรูปร่างที่กำยำ น่าจะทำให้เขาดูน่าดึงดูดใจอยู่ไม่น้อย อย่างไรก็ตาม ทุกคนที่เห็นเขาเดินผ่านทางเดิน ต่างจ้องมองเขาด้วยความดูหมิ่น บางคนถึงกับพูดเยาะเย้ยถากถาง โดยไม่ลดเสียงลงแม้แต่น้อย ชายหนุ่มชินกับสายตาเหล่านั้นแล้ว และไม่ได้ปล่อยให้มันส่งผลกระทบต่อเขา เขาเดินต่อไปยังทางออก น่าเสียดายที่มีคนตะโกนมาจากด้านหลัง ขณะที่เขากำลังจะออกไป คาอิน นายจะไปโดยไม่ทักทายเพื่อนเก่าอย่างฉันหน่อยหรือไง คนที่ตะโกนคำพูดเหล่านั้นเป็นชายหนุ่มผอมแห้ง เขายังไม่สูงถึง1เมตรครึ่งด้วยซ้ำ และรอยยิ้มเยาะเย้ยของเขาทำให้ใบหน้าดูน่ารังเกียจยิ่งนัก แตกต่างจากพฤติกรรมของพวกเขากับคาอิน เมื่อนักเรียนคนอื่นๆ เห็นชายหนุ่มผอมคนนั้น พวกเขาทั้งหมดต่างแสดงสีหน้าเคารพนับถือ บางคนถึงกับก้มหัว ดวงตาของคาอินหรี่ลง ขณะที่เขาหันกลับไปมองชายหนุ่มคนนั้น เขาเห็นคนสองคนอยู่กับชายหนุ่มคนนี้ และสายตาของเขาก็ไปหยุดอยู่ที่หญิงสาว ก่อนที่จะเบนไปที่อื่น นายต้องการอะไรโจนาธาน เสียงของคาอินเย็นชา แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชายหนุ่มผอมคนนั้น ก่อนที่โจนาธานจะตอบ หนึ่งในคนที่อยู่กับเขาตะโกนด้วยความโกรธ ขยะที่มีพรสวรรค์คลื่นระดับต่ำชั้นหนึ่ง กล้าดียังไงมาใช้โทนเสียงแบบนั้นกับท่านหลอดโจนาธาน ชายหนุ่มที่คำรามนั้นมีรูปร่างกำยำ เขาต้องการเริ่มการต่อสู้ แต่คาอินไม่ได้แม้แต่มองไปในทิศทางของเขา และยังคงจดจ่ออยู่กับโจนาธาน การถูกเพิกเฉยทำให้ชายหนุ่มคนนั้นโกรธมากขึ้นไปอีก และเขากำลังจะกระโจนเข้าหาคาอิน แต่โจนาธานก็ยกมือขึ้น ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไครอน แต่ฉันต้องบอกว่าคาอิน ความเย็นชาของนายทำร้ายความรู้สึกฉัน เราเคยสนิทกันเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นฉันจึงอยากจะลาจากกัน เนื่องจากโรงเรียนปิดเทอมแล้ว คำพูดของโจนาธานฟังดูดี แต่ทุกคนต่างเห็นว่ารอยยิ้มเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขา นั้นยิ่งร้ายกาจขึ้นไปอีก อ้อ แล้วนายจะไปลงทะเบียนที่มหาวิทยาลัยคลื่นแห่งไหนล่ะ มหาวิทยาลัยเฮลเบลเซอร์รับฉันเข้าไปแล้ว พวกเขาช่วยฉันด้วย โดยอนุญาตให้ฉันพาซินทีไปด้วย โจนาธานคว้าเอวของหญิงสาวที่อยู่ข้างๆตัวเขา และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยขณะที่จ้องมองคาอิน เมื่อหญิงสาวรู้สึกถึงการจับของโจนาธาน เธอก็หัวเราะคิกคัก อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอจ้องมองคาอิน ความรู้สึกสะอิดสะเอียนเช่นเดียวกับที่นักเรียนคนอื่นมี ก็ปรากฏอยู่ในดวงตาของเธอ ดวงตาของคาอินหรี่ลงเมื่อเห็นเช่นนั้น เมื่อปีที่แล้วทั้งสามคนเป็นเพื่อนสนิทกันมาก เขาเคยปกป้องโจนาธานที่ผอมบางจากทุกคน และความสัมพันธ์ของเขากับสินทีนั้นไม่ใช่แค่เพียงมิตรภาพ อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนั้นเปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาอายุ 13 ปี และเข้าร่วมการทดสอบพรสวรรค์คลื่น แตกต่างจากคาอินที่ได้คะแนนระดับต่ำชั้น 1 โจนาธานทำคะแนนได้สูงถึงระดับสูง ชั้น 3 เพื่อเป็นข้อมูลอ้างอิง คะแนนสูงสุดอันดับ 2 ในโรงเรียน คือระดับกลางชั้น 2 คาอินไม่เชื่อว่าความสัมพันธ์ของเขาจะเปลี่ยนไปเพียงเพราะคะแนน แต่เขาเองก็ไร้เดียงสาเกินไป ในโลกที่โหดร้ายนี้ ที่มนุษยชาติกำลังทำสงครามกับกองกำลังเหนือธรรมชาติ ความอ่อนแอเปรียบเสมือนการเป็นภาระของโลก ทันทีที่โจนาธานรู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคาอินเพื่อการปกป้องอีกต่อไป เขาก็แสดงสีหน้าที่แท้จริงของเขาออกมา การตัดความสัมพันธ์เพียงอย่างเดียวยังไม่พอ เขาแน่ใจว่าจะต้องทรมานเพื่อนเก่าของเขา และชักจูงให้คนอื่นๆในโรงเรียนทำเช่นเดียวกัน ก่อนที่คาอินจะตอบ ไครรอนเริ่มหัวเราะ และไม่พลาดโอกาสที่จะเยาะเย้ยเขา ฮ่าฮ่าฮ่าท่านชายหนุ่ม ขยะอย่างนี้จะเข้ามหาวิทยาลัยคลื่นได้ยังไง ทางเดียวของเขาคือเข้าร่วมกองกำลังทหารจักรวรรดิและถึงอย่างนั้นเขาก็จะกลายเป็นเพียงสุนัขสงครามเช่นเดียวกับพ่อของเขา ไครรอนยังพูดไม่จบ ดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง และความรู้สึกอันตรายอย่างที่สุดก็เข้าครอบงำเขา เขาเห็นหมัดกำลังจะมาถึงคอของเขา และไม่มีอะไรที่เขาจะทำได้เพื่อช่วยมัน โชคดีสำหรับชายหนุ่มรูปร่างใหญ่ ผ้าคลุมสีฟ้าอ่อนได้ปกคลุมร่างของโจนาธาน ก่อนที่การโจมตีจะลงมาทำให้เขาแสดงความเร็วที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทำได้ หมัดของคาอินเกือบจะถึงคอของไครรอน แต่ฝ่ามือของโจนาธานก็ประทะกับหน้าอกของเขาเสียก่อน ผลักเขาด้วยแรงมหาศาล จนเขาไปกระแทกกับกำแพง คาอินอาเจียนเลือดออกมา เขาไม่ร้องออกมา แต่สีหน้าของเขาแสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดที่เขารู้สึก หึ กล้าดียังไงมาโจมตีคนของฉัน ฉันเป็นนักรบคลื่นระดับ2ผู้ทรงพลัง และนายก็เป็นเพียงขยะ ถือว่าโชคดีที่ฉันใจดีกับนาย โจนาธานแสดงสีหน้าเย่อหยิ่งขณะที่ตะโกนคำพูดเหล่านั้น ทุกคนรู้ว่าคาอินทำเช่นนั้น เพราะไครรอนดูหมิ่นพ่อของเขา แต่ไม่มีใครกล้าขัดคำของโจนาธาน และพวกเขาก็เงียบอยู่ เมื่อเขาได้รับความสนุกแล้ว โจนาธานก็เดินจากไปพร้อมกับสินทีและไครรอน ทั้งสามคนหัวเราะ แต่คนสุดท้ายมีแสงแววตาที่ร้ายกาจขณะที่เขาเหลือบมองคาอิน คาอินใช้เวลาเกือบ 20 นาที เพื่อสะสมพลังเพื่อลุกขึ้นยืน เขาเช็ดเลือดออกจากปาก และเดินออกจากโรงเรียนตามสายตาเยาะเย้ยของนักเรียน คาอินรู้สึกเจ็บปวดทุกย่างก้าวที่เขาเดิน แต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเดินตรง เขารู้ว่าการโจมตีนั้นจะไร้ประโยชน์หากโจนาธานอยู่ด้วย แต่ก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจ มากกว่า1 ปีแห่ง การเยาะเย้ยและการกลั่นแกล้ง ได้หล่อหลอมความตั้งใจของคาอิน และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาสามารถอดทนได้ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาก็จะไม่มีวันยอมรับให้ใครมาดูหมิ่นพ่อของเขา ผู้ชายที่เขานับถือมากกว่าใคร ขณะที่เขาเดินไปยังสถานีรถไฟ อาคารรอบตัวเขาไม่เพียงแต่สูงอย่างเหลือเชื่อเท่านั้น แต่ยังมีลักษณะที่ล้ำยุค ซึ่งพิสูจน์ถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอันมหาศาลของมนุษยชาติ คาอินไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะชื่นชมอาคารเหล่านั้น เขาขึ้นรถไฟที่ลอยอยู่กลางอากาศ และไม่ต้องการรางรถไฟ แม้ว่ารถไฟจะเร็วมาก แต่เด็กหนุ่มก็ยังต้องใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงในการเดินทางกลับบ้าน เขาเป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่ลงจากรถไฟ และหลังจากเดินอีก 15 นาที เขาก็เห็นบ้านของเขา คาอินอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ และแตกต่างจากอาคารล้ำยุคใกล้โรงเรียน อาคารหลังนี้ดูธรรมดา แม้ว่าภายนอกจะทรุดโทรม แต่ภายในทุกอย่างก็สะอาดเรียบร้อย หลังจากเข้าบ้าน สิ่งแรกที่คาอินทำคือไปที่ศาลเจ้าเล็กๆ ที่มีรูปภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นมีผมสีดำและดวงตาสีเขียวที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาสวมเครื่องแบบทหารสีดำ สวัสดีครับท่าน คาอินคุกเข่าลงเบื้องหน้ารูปภาพ และก้มหัวนาน1 นาที ก่อนที่จะถอนหายใจ ชิป AI วิเคราะห์ร่างกายของฉัน หลังจากนั้นคาอินได้ยินเสียงหุ่นยนต์ในใจของเขา บิบกำลังสแกน host